มันจะเป็นบุญป่าวาสนาส่งหรือจะเป็นอะไรก็ไม่ทราบ คมสันก็ได้มาถึงเขตแดนนครศิลาทอง เธอได้เข้าไปถวายความเคารพต่อองค์ราชารับอาสาว่าจะทำหน้าที่ เพื่อที่จะเจรจากับยักษ์ องค์ราชา มีความสงสารเกรงว่าชีวิตคมสันนั้น อาจจะต้องไปสังเวยพวกยักษ์พวกมาร แต่ด้วยความเฉลียวฉลาด เหตุผลที่น่าฟัง จนในที่สุดเธอก็ได้รับการแต่งตั้ง ให้ไปเจรจารอคอยการมาของยักษ์ ครับนาทีระทึกใจกำลังเข้ามาทุกขณะ มันจะเกิดผลอะไรขึ้นมาติดตามนิยายเรามาดีครับท่านผู้ชม กระผมจะนำท่านผู้ชมกลับมาสู่บ้านดงตาลอีกสักครั้งณตรงนี้มุมนี้จุดนี้ เป็นบ้านพักของครูดาบ ซึ่งทำหน้าที่ให้การอบรม สอนวิชาดาบวิชาป้องกันตัวให้แก่บรรดาชายหนุ่ม ในบ้านดงตาล วันนี้ครูดาบไปประชุมที่บ้านของขุนเดโชชัย คงเหลือแต่เอื้องขวัญและส้มโอ รอคอยการมาของคนรักคือพันสิงห์ แต่ยามนี้พันสิงห์ยังไม่มาถึงบ้านของเธอ เลยเวลานัดไปชั่วโมงกว่าแล้ว เอื้องขวัญจะมีความกังวล คิดไปต่างๆนานาและแล้วก็ต้องระบายความคิดเหล่านั้น ออกมาสู่เพื่อนรักคือส้มโอ เธอจะมีความคิดอย่างไรบ้าง ครับติดตามมาดีครับท่าน ตอนนี้เลยเก้านาฬิกาสิงปีกามาใหม่ งอหรือปีมานัดเอื้องไว้ สิงหานี่ปีหายไปไหน โบราณว่าคำผู้ชายมักว่านอกลอกอยู่ในนะพี่นะ งอนนี้ขึ้นเจือใจผู้ชาย นูกลัวแต่งอายผู้คน หรือเมื่อยามรักลาพักยังหวาน ตอนนี้ปอนานกระจางอา มายามมีรักถึงน้ำปักยังหวาน ปรักยืนนาน ปีหน้ามันมักจางรางอาย จะแน่ตรงไหนนี่หัวใจผู้ชาย มากายแล้วต้องมาให้คน ปันหน้าปันจริงนี่รักจริงหรือไม่ คิดตั้งใจนี่ใจน้องสับสน สารภาพบอกรักใจบอกว่าจน รวมตนลืมตัวจะให้เป็นผัวเมีย นัดแปดนาฬิกา ละเมอปันจริงมามา ตาต้อยคอยให้นึกถึงใจใจเสีย ผิดหวังแน่นอนนี่น้องตามแรงเชียร์ คงเสียใจจริงแต่ปันสิ่งเขามีมา ต้องหยิบไขว้ ต้องนี่นั่งกองรอพี่ ฉันจืดเต็มที่เพราะรักมีปัญหา ตั้งน้ำตาน้องคนรักน้องมีมา สิบสองนาฬิกาจะแต่งไงมากิน สมอ จะแต่งไงมากิน ไม่ได้เลยค่ะ น้องเอืองควันดีเตะไอ้มาเจะเปลือค่ะเราอุตส่าห์ทำกันตั้งครึ่งคืนนะ นี่แหละนะ ผู้ชาย ยามรักอะไรก็ดีไปหมด พันสิงห์นะคงจะมีผู้หญิงใหม่ไปอีกหลายคนนะเนี่ย เดี๋ยวเลยค่ะแล้วนัดกันปั่นพลือตกลงกันเปลือค่ะน้องพันสิงห์นะไม่ใช่คนแบบนั้นก็นี่แหละพี่ส้มโอนี่แหละเชียร์ดีนะ พันสิงห์จะจนแต่หัวใจก็เป็นยอดสุภาพบุรุษ นี่แหละสุภาพบุรุษเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอ้ยอย่าพูดใช้อารมณ์เลยน้อง คนเรานี่ค่ะเขาปิดรูดกันนานเขาเล่กันนานพันสิงห์นั้นคนจริงนั้น จริงนี่ทำไมไม่มาตามนัดก็บอกว่าแปดโมงครึ่งจะถึงบ้านละนี่มันเก้าโมงกว่าแล้ว ค่ะไอ้นี่ก็อาจจะมีเหตุผลน้องเออคือเราฟังเขาก่อนก็แก้ตัวนะสิ ผู้ชายนี่มันเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยจ้า โบราณก็กล่าวไว้พันนีค่ะก็ว่าผู้ชายนั้นมีหลายประเภท คือหนึ่ง ชายมือไวชายมือไวค่ะช่องใจใจกล้า สามนั้นใจเอ่อ ห้าเรื่อง สี่ใจเปลืองเงินอ๋อ ชายมือไวนั้นแบบไหนจ้าชายมือไวกายถิงอะไรนั่นแหละชายมือไว มันห้าเรื่องเห็นไหมวันนั้นยุงบินผ่านจานไปนิดเดียวมันตบแกมมันว่ามันนี่ตบยุงมันนี่ตองแกมมันเด้อ นั่นแหละค่ะ นี่พี่มันสิงนะใจกล้าน้องเออปันสิงกล้าบอกน้องเอืองฟันว่าไม่มีเงินไม่มีทองผู้ชายทุกคนนั่นเอืองเออจีบหญิงกันตึงไม้เบียก็เขารวยเพ่แล้วท่านแหล่นู่นุยนะชวนชานไปเตี่ยวงานครีต้าแรกปีแล้วแม่เอ้ยว่าเบียร์ใบห้าร้อยเต็มปาไว้ชานแหล่คอก โชคดีสิดีร้อยอย่าเดินกันตั้งคืน ทำไมอ่ะอีกกินก๋วยเตี๋ยวสักร้านนี่ไม่เตะกิน ทำไมเหรอจ๊ะห้าร้านเชื่อไม่ได้ อ้าวก็ไหนบอกว่ามีเงินใบอร่อยซุปเปอร์แมนเพ่และ อืมนี่เราจะทำยังไงอ่ะดูเหตุดูผลค่ะ มานั้นเราพูดกันได้แต่อย่าใช้อารมณ์น้องนะค่ะแต่วันนี้ต้องพูดกันบ้างแล้วล่ะ ถ้าเผื่อเข้ามา ในขณะเจรจานังพาที เดียวพอดีปันสิง คนตียิงคอยอา มาถึงบ้านเรื่องควันเหล่านั้นก็เกินเวลา งอนนี้ดูหน้าตาน้องสาว น้องหน้าหนังสาวใจ อตึงไม่บอกกาพี่รู้ อันนี้ว่านูคลอ